ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1% ในทุกๆวัน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการตั้งเป้าหมายทางการเงิน ที่หลายๆ คนมักจะเจอปัญหา นั่นคืออยากได้ทุกอย่างแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เมื่อความฝันมันล้นมือ จะจัดลำดับยังไง วันนี้เรามีเคสน่าสนใจจากหนุ่มไทยอายุ 22 ปี ที่ทำงานอยู่เกาหลีใต้ ตอนนี้ทำงานมาได้ 1 ปีแล้ว จากสัญญา 4 ปี 10 เดือน เงินเดือนอยู่ที่ 46,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน แล้วแต่ OT ที่น่าชื่นชมคือเขาเคลียร์หนี้ 120,000 บาท ที่ใช้เตรียมตัวมาทำงานที่เกาหลีหมดแล้ว และตอนนี้มีเงินเก็บหลายก้อน ได้แก่ เงินที่พี่สาวยืมไป 140,000 บาท เงินสำรองฉุกเฉิน 38,000 บาท เงินเก็บซื้อ iPhone 17 Pro Max 10,000 บาท และเงินสำหรับตั๋วเครื่องบินกลับไทย 26,000 บาท แต่ปัญหาเริ่มตรงนี้ครับ เขามีเป้าหมายอีกตั้ง 8 อย่าง ลองฟังดูนะครับ เป้าหมายที่มากเกินไป หนุ่มคนนี้อยากได้รถกระบะ Isuzu D-Max มือ 2 ราคา 600,000 ถึง 700,000 บาทต่อเดือน อยากมีเงินเย็นในบัญชี 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาท อยากเก็บเงินบวช 200,000 อยากเก็บเงินแต่งงาน อยากเก็บไว้เพื่ออนาคต อยากลงทุนในกองทุน และอยากเรียนคอร์สสร้างตัวตนใน TikTok ราคา 7,000 บาท ฟังแล้วท่วมไหมครับ พูดง่ายๆ คือเหมือนเราเดินเข้าร้านขนมแล้วอยากได้ทุกอย่างในร้าน แต่เงินในกระเป๋ามีจำกัด ทำไมต้องจัดลำดับความสำคัญ ให้ผมอธิบายแบบนี้นะครับ การมีความฝันเยอะๆ ไม่ใช่เรื่องผิด ความฝันไม่มีต้นทุน ถ้าคุณยังไม่กล้าฝัน คุณจะทำอะไรได้ แต่เมื่อทุกความฝันต้องใช้เงิน เราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญ เพราะเราทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถบนทางแยก 8 แยก แต่ละทางไปคนละที่ คุณจะขับไปทางไหนก่อน หรือจะพยายามขับไปทุกทางพร้อมกัน ซึ่งแน่นอนว่าไปไม่ถึงไหนแน่ๆ 3 ขั้นตอนจัดการเป้าหมายให้เป็นจริง ขั้นที่ 1 เขียนเหตุผลของทุกเป้าหมาย เอาเป้าหมายทั้งหมดมาเขียนลงกระดาษ แล้วเขียนเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้สิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ทำไมต้องบินกลับไปหาแฟนปีละ2 ครั้ง เขียนความรู้สึกจริง ๆ ออกมาเลย อาจจะเป็นคิดถึงมาก กลัวห่างกันแล้วเปลี่ยนใจ ที่สำคัญคือถ้าเป้าหมายไหนที่คุณต้องพยายามหาเหตุผล แสดงว่ามันอาจจะไม่สำคัญจริง ๆ ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้คือ ลองจินตนาการว่าพรุ่งนี้คุณจะตาย แล้วมองดูลิสต์เป้าหมาย อันไหนที่คุณจะเสียใจที่สุดถ้าไม่ได้ทำ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ ขั้นที่ 2 กำหนดเวลาและจำนวนเงิน พอรู้แล้วว่าอะไรสำคัญต่อมาต้องถามว่าเมื่อไหร่ และใช้เงินเท่าไหร่ เช่น งานบวชต้องทำเมื่อไหร่ รถจะซื้อตอนไหน ในเมื่อยังอยู่เกาหลีอีก 3 ปีจะเอารถไปทำอะไร บางทีการตั้งคำถามแบบนี้ จะทำให้เราเห็นว่าบางเป้าหมายมันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ขั้นที่ 3 ทำงบการเงินและวางแผน ตรวจสอบว่าเราเหลือเงินเดือนละเท่าไหร่ แล้วจัดสรรไปตามเป้าหมายที่สำคัญก่อน ถ้าเป้าหมายต้องการ 600,000 บาท แต่เราเก็บได้แค่ 450,000 บาท อย่าไปเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะระยะเวลาสั้นเกินไป ให้หารายได้เพิ่มดีกว่า เช่นทำงานพิเศษหรือหาโอทีเพิ่ม เครื่องมือการเงินที่เหมาะกับเป้าหมายระยะสั้น สำหรับเป้าหมายที่ไม่เกิน 5 ปี ผมแนะนำเครื่องมือที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น เงินฝากดอกเบี้ยสูง สลากออมสิน กองทุนตราสารหนี้ หรือพันธบัตรรัฐบาล จำไว้นะครับ การลงทุนในหุ้นไม่เหมาะกับเป้าหมายระยะสั้น ถ้าเงินที่เก็บได้ห่างจากเป้าหมายมาก แทนที่จะไปเสี่ยง ให้หารายได้เพิ่มดีกว่า เช่น ทำงานพิเศษ หรือหาโอทีเพิ่มครับ เรื่องของการสร้างตัวตนใน TikTok ส่วนเรื่องคอร์ส TikTok ราคา 7,000 บาท ผมอยากบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเรียนคอร์สก็ได้นะครับ การสร้างตัวตนที่แท้จริงคือการสร้างคุณค่าให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความสุข หรือความบันเทิง ที่สำคัญคืออย่าพยายามเป็นคนอื่น ให้เป็นตัวของตัวเองที่สร้างประโยชน์ให้คนอื่น นั่นแหละครับ คือการสร้างตัวตนที่ง่ายและยั่งยืนที่สุด สรุปข้อคิดสำคัญ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการมีเป้าหมายเยอะไม่ผิด แต่ต้องจัดลำดับความสำคัญ อย่าลืมนะครับว่าเป้าหมายที่เลือนลอยที่สุดคือ เก็บเงินไว้เผื่ออนาคต เพราะมันไม่มีภาพชัดเจน แต่เป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ซื้อรถ Isuzu D-Max สีดำ 4 ประตู นี่แหละครับ ที่จะทำให้เรามีพลังในการเก็บเงิน สุดท้ายนี้จำไว้นะครับว่า เมื่อทุกความฝันต้องใช้เงิน เราต้องเลือกว่าจะจ่ายเพื่ออะไรก่อน และที่สำคัญจ่ายแล้วต้องมีความสุขด้วยนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน